ปัญหาการดูดทรายในที่ดินของรัฐโดยไม่รับอนุญาต ปัญหาการขุดตักถมดินในที่ดินเอกชน โดยที่ไม่ขออนุญาตถูกต้องจากหน่วยงานที่กำกับดูแลหลายหน่วยงานเนี่ยนะครับ กลายเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสและอำเภอใกล้เคียงครับ จนกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
การแก้ปัญหาตรงนี้นะครับจะเป็นค่อนข้างที่จะปัญหาใหญ่
ครับ
เจอลักษณะของผู้มีอิทธิพลนะครับ
ครับผม
ซึ่งถ้าเพียงลำพังหน่วยใดหน่วยหนึ่งไปดำเนินการอาจจะเจอปัญหาได้นะครับ
ทำให้หลายหน่วยงานในพื้นที่ครับจับมือการนำทีมโดยปปช.ประจำจังหวัดนราธิวาสเข้ามาวางแนวทางในการแก้ไขปัญหาเชิงรุก เพื่อความโปร่งใสในการจัดการปัญหานี้นะครับ ติดตามได้ในแฟ้มลับเปิดโกงวันนี้ครับ
ในส่วนที่ผ่านมาทางนู้นส่วนมากจะเป็นชาวบ้าน
ครับ
เขาขโมยขุดก็คือในหลักการก็คือชื่อชาวบ้าน แต่ว่าเขาไปจ้างรถคล้ายๆว่าขายคันเป็นคันอย่างนี้ฮะเขาเรียกว่าขโมยเลยอย่างนี้ฮะ
ครับ
มันไม่ได้ขออนุญาต
อยากให้ท่านเล่าถึงปัญหาในพื้นที่ของอบต.โคกเคียนแต่เดิมกันหน่อยนะครับ ที่มีปัญหาการดูดทรายเนี่ยมีปัญหาอย่างไรบ้างครับ
ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่รู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายเกี่ยวกับพรบขุดดินถมดินเขาไปขุดกันเองก่อน
ครับ
แต่พอมาช่วงหลังทางหน่วยงานภาครัฐเราเริ่มเข้มงวดขึ้น
ครับ
ก็เลยดำเนินการให้ขออนุญาตถูกต้อง เพราะว่าที่ดินตรงนี้จะไม่มีทางสาธารณะเลยก็คือเป็นที่ดินของเขาโดยเฉพาะครับ
ครับ ครับผมแต่เดิมเนี่ยมีการลักลอบขุดมากน้อยแค่ไหนครับที่ขุดกันโดยที่ไม่รู้กฎหมายเนี่ยครับ
พื้นที่โคเคียนจะเยอะมากเลยครับแต่พอมาเข้าในรูปของในรูปบริษัทก็ดึงพวกบริษัทให้ทำเอกสารให้ถูกต้อง
ทราบแต่แรกแล้วว่า ไม่ถูกต้องนี่ไม่ได้เพราะเคยอยู่ในงานราชการเหมือนกันนะพอเห็นโอกาสตรงนี้ก็คือศึกษาขั้นตอนนะ แต่ว่าถ้าขออนุญาตกรมเจ้าท่านี่เราต้องใช้ประมาณ 15-16 หน่วยงานนะคือเขาจะมี โซนนิ่งที่ดูดได้อย่างของเรานี่คือ20 คูณ 40 เมตร
ปัญหาเหล่านี้ครับเราต้องมาดำเนินการนะครับเราต้องแก้ไขนะครับแล้วก็เราต้องร่วมกันหลายๆหน่วยนะครับ
ครับ
ยิ่งในจังหวัดนราธิวาสนะครับจริงๆมีเกือบทุกอำเภอเลยนะครับกระจายอยู่ทั้งจังหวัดนะครับ
โอ้ ครับผม
มีทั้งลักลอบดูดทรายนะครับโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับหรือแม้กระทั่งขุดดินถมดินในพื้นที่ของเอกชนเองนะครับ
ครับ ครับ
จริงๆก็มีกฎหมายที่ต้องมากำกับดูแลอยู่นะครับ
อืม
มันอาจจะเกิดจากความยุ่งยากหรือขั้นตอนของการขออนุญาตนะครับ
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นความเข้าใจของทางผู้ประกอบการนะครับ
ครับ
ก็เลยลักลอบจะง่ายกว่าสะดวกกว่านะครับ จริงๆพื้นที่ตรงนี้มันอยู่ในเขตของนิคมสหกรณ์บาจอนะครับ
ครับผม
ซึ่งหลักๆแล้วก็ใช้การเกษตร
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยนะครับ
อืม
มันมีผู้ประกอบการหรือก็อาจจะเป็นบุคคลธรรมดานะครับ
ครับ
ก็มีการลักลอบมาตักดินในพื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ถ้าดูด้วยสายตานะครับ
อืม ครับ
ความลาดชันค่อนข้าง จะออกเอกสารไม่ได้นะครับแล้วก็มีการลักลอบตักดินในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
อืม
ก็จะทำให้พื้นที่ที่เป็นภูเขาตรงนี้ลดหายลงไปเยอะมากนะครับ
ครับ
ซึ่งต้องระงับการดำเนินการตรงนี้นะครับ
ครับผม การวางแผนในอนาคตแล้วครับของปปช.ในการทำงานจัดการปัญหาแล้วก็ช่วยชาวบ้านในพื้นที่อย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็เป็นลักษณะของการร่วมไม้ร่วมมือกันหลายๆหน่วยนะครับ
ครับ
มีการประชุมเชิงปฏิบัติการด้วยกันนะครับแล้วก็ลงพื้นที่กันนะครับและที่สำคัญยิ่งที่ผมนำเรียนก็คือฝ่ายภาคประชาชนนี่แหละครับ
ครับผม ครับ
ที่จะช่วยกันเฝ้าระวังผมว่ามันจะแก้ปัญหาได้นะครับโดยเฉพาะทรัพยากรธรรมชาติบ้านเรานะครับ
อืม
ถ้าเราไม่ทำซะวันนี้เห็นไหมครับมัน
มันหายไปมันจะหมดลูกแล้วนะ
โดน ใช่ครับนะครับดูสภาพแล้วมันค่อนข้างที่จะหายไปเยอะ
เนี่ยจะหมดแล้ว
นะครับ
ครับผม
การที่ท่านปปช.ประจำจังหวัดนราธิวาสเข้ามานะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่จะบังคับใช้กฎหมายได้อย่างเต็มที่
ครับ
ได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างมีประสิทธิผลนะครับถ้าให้หน่วยใดหน่วยหนึ่ง มีการรับแจ้งเบาะแสขึ้นมาการบังคับใช้กฎหมายมันก็ไม่ได้เต็มที่มันก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพ
เราต้องสงสัยไว้ก่อน คือเขาอาจจะทำถูกแต่ว่าข้อมูลว่าถูกถูกนี่ก็คือเราต้องมาประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าหน่วยงานไหนแล้วมีการแจ้งว่าจดทะเบียนถูกต้องจริงๆแล้วสตรองไม่ได้ต้องการอะไรมากคือต้องการให้ท่านทำงาน อะไรให้ถูกต้องก็โอเคครับ